สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นวันที่ 11 มิถุนายน 2568 ค่ะ ก่อนอื่นขอแสดงความดีใจกับทุกคนนะคะ ที่ไปเที่ยวลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผ่านนะคะ คุณผู้ชม เที่ยวมาอย่างม่วนค่ะ คุณผู้ชม ได้แนวติดไม้ติดมือเป็นของฝากจากประเทศลาวนะคะ ดีใจนำค่ะคุณผู้ชมที่เที่ยวม่วนเที่ยวเพลินไปกับช่องจินตนา Channel ค่ะ ตัวเลขทุกตัวนะคะคุณผู้ชมนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเด้อค่ะคุณผู้ชม ถ้าหลุดก็ขออภัยค่ะ ถ้าแนวทางเข้าก็ถือว่าดีไปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ แต่ก็อยากให้เข้าทุกงวดนะคะ ถ้าบ่เข้าก็ขออภัยค่ะ เพราะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะคุณผู้ชม เบิ่งงวดของที่ผ่านมาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ วันที่ 9 ที่ผ่านมาวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชม ยายนางตำลาว ให้แนวทางลาวพัฒนามาหลุดค่ะคุณผู้ชม 4 กับ 5 ไม่มานะคะ แล้วก็ของหนุ่มภูพานค่ะ หนุ่มภูพาน หนุ่มภูพานให้มา 4 ตัว 4 ตัวมาตัวถึง 2 ตัวค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ให้มา 4201 เข้า 1 ค่ะคุณผู้ชม เข้า 1 ผลออก 17 นะคะ จับคู่ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม ไปต่องวดนี้นะคะ ของหนุ่มภูพานค่ะ ตัวจับคู่เพิ่นบ่ค่อยเข้าปานใดค่ะคุณผู้ชม อันนี้พูดตามตรงเนาะ ไม่ค่อยเข้าคุณผู้ชม ถ้าไม่ชอบตัวที่เพิ่นจับคู่ให้ค่ะ คุณผู้ชมไปจับคู่เอาเองค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ แนวทางให้ว่ามันน่าจะมา 3-4 ตัวนี้นะคะคุณผู้ชม มาตัวถึง 2 ตัวเพิ่นก็บอกอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ กลับไปต่อค่ะคุณผู้ชม ของแอดจินค่ะ แอดจินงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม 1 กับ 3 เป็นตัววิ่งนะคะ ไปตามสูตรเด้อค่ะคุณผู้ชม มาเป็นน้องใหม่เนาะค่ะในวงการ 1 กับ 3 เป็นตัววิ่งค่ะ บนล่าง ล่างเข้า 1 3 เข้าบนค่ะคุณผู้ชม จับคู่ค่ะเข้า 17 นะคะ เกือบเข้า 37 ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า 14 34 16 36 17 37 แต่ที่นี่ 1 มาแรงก็เลยเอา 1 ลงไปค่ะคุณผู้ชม ก็เลยบ่เข้าบนล่างเนาะ เอาสูตรนี้เดินดีค่ะคุณผู้ชม ตามต่อค่ะของแอดจินเองค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ค่ะ เด่นเดินดีค่ะ ของแอดจินเช่นกันค่ะคุณผู้ชม เด่นเดินดี 3 4 5 ค่ะ มา 1 ตัวนะคะคุณผู้ชม เดินดีอีหลีค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมา แล้วก็ของอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่หลุดนะคะคุณผู้ชม ยังไม่หลุดนะคะ เดินดียาวมาเติบอยู่ค่ะ อย่างหลุดก็หลุด 1 งวดนะคะคุณผู้ชม อันนี้ 1 ตัวค่ะ มา 1 ถึง 2 ตัวนะคะ บางครั้งก็มา 2 บางครั้งก็มา 3 มาทั้งเบิดเลยนะคะ บางครั้งค่ะ เอาค่ะ เป็นเพียงแนวทางค่ะคุณผู้ชมนะคะ พิจารณาเอาเองนะคะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม ของเซียนหนองหานค่ะ เซียนหนองหานเข้าตัววิ่ง 1 แล้วก็จับคู่เข้าค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะ 17 37 ค่ะคุณผู้ชม เข้า 17 ล่างค่ะ งวดนี้ไปต่อค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ลงให้แล้วนะคะคุณผู้ชม ของเซียนอุดรก็ลงก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชม มี 3 คลิปด้วยกันค่ะ คลิปละสี่เซียน ห้าเซียนค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของงวดวันที่ 11 นะคะ งวดวันที่ 9 ที่ผ่านมาของเซียนอุดรค่ะ หลุดค่ะคุณผู้ชม ให้ไม่ถึงค่ะ 0 กับ 7 27 ค่ะคุณผู้ชม จริงๆ อีก 1 แต้มก็จะเป็น 17 37 แต่ว่าไปไม่ถึง งวดนี้ตามต่อนะคะ ค่ะ ลาวพัฒนาของปู่โคราชนะคะ ปู่โคราชค่ะคุณผู้ชม ค่ะ วิ่ง 4 กับ 5 งวดที่ผ่านมาหลุดค่ะคุณผู้ชม ไม่เข้าเลยทั้งตัววิ่งทั้งตัวจับคู่นะคะ น่าเสียดายค่ะคุณผู้ชม ไปไม่ถึง ไปแค่ 36 นะคะ งวดนี้ไปต่อค่ะคุณผู้ชม อันนี้ของเซียนอ้ายของวันที่ 9 ที่ผ่านมาก็หลุดเช่นกันค่ะ เพิ่นให้ 74 นะคะ ถ้า 73 ก็ยังจะเข้าตัวกลับค่ะคุณผู้ชม แต่ 4 กับ 5 เป็นตัววิ่งค่ะ เป็นตัวยืนเนาะค่ะ ก็เลยบ่เข้าค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ไปต่อนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ บ่ว่ากันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มันเป็นเพียงการคำนวณค่ะ ไม่ต่างกันกับเดาค่ะคุณผู้ชม บ่ต่างกันเลยนะคะ เดาค่ะแบบคำนวณค่ะคุณผู้ชม บ่ได้เดามาจากความคิดเนาะค่ะเนาะ คิดเอาเองสิไหมคะคุณผู้ชม ก็ดังเดามาอยู่ค่ะ กะขออภัยถ้าแนวทางบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ ไปตามสูตรค่ะคุณผู้ชม เอามาให้ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ เพราะเซียนเพ็งไม่เข้าเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม 17 37 ไม่เข้านะคะ ปู่คำชนค่ะ เข้าเลขวิ่ง 1 กับ 9 ค่ะคุณผู้ชม <coughs> 1 กับ 9 เป็นตัววิ่งค่ะ เข้า 1 จับคู่ 16 17 เข้า 17 เลยค่ะคุณผู้ชม 17 ตรงๆ นะคะ สามตัวไม่เข้านะคะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม ขอขอบคุณมากๆ ค่ะ ปู่คำชน แล้วก็ปู่ 07 นะคะ ปู่ 07 ให้วิ่ง 3 กับ 4 เข้า 3 ค่ะ แต่เลยไป 1 แต้มค่ะคุณผู้ชม ให้ 38 เนาะ 37 ไม่มีค่ะ งวดนี้ก็ไปต่อค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาค่ะ ของลุงส่งก็เข้าเช่นกันค่ะคุณผู้ชม เข้าตัววิ่งนะคะ วิ่ง 1 ค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 1 ถ้าเพิ่นให้ 7 มากะ โอ้ กะเข้า 37 เลยนะคะคุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าตัวเลขติดของเพิ่นนะมีแค่ 2 ตัวค่ะ ติด 2 กับ 3 เท่านั้นว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมนะคะ เลยไปนิดเดียวค่ะ งวดนี้ตามต่อเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาดูของงวดวันที่ 11 ค่ะคุณผู้ชม 11 มิถุนายน 2568 ค่ะ เด่นเดินดีนะคะคุณผู้ชม งวดนี้ 5 6 7 ค่ะ 5 6 7 เป็นตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม เป็นตัววิ่งตัวเด่นนะคะ มีสามตัว สามตัวนี้มาได้หนึ่งถึงสองตัวค่ะคุณผู้ชม หนึ่งตัวต้องมานะคะ 5 6 7 คิดว่า 5 ต้องมากับ 7 นี่แหละค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าคิดว่า 5 เพราะว่าของแอดจินได้ 5 อยู่ค่ะคุณผู้ชม เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งไม่ค่อยหลุดค่ะคุณผู้ชม เอา ก็มีหลุดมีเข้าละค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าก็วิเคราะห์เอาเนาะ อันนี้ค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็ 345 ค่ะคุณผู้ชม เอางวดนี้ไปต่อค่ะ ค่ะ ของแอดจินค่ะคุณผู้ชม แอดจินวันนี้ค่ะให้ 5 กับ 7 นะคะ คุณผู้ชม 5 กับ 7 เป็นตัววิ่งนะคะ บนล่างค่ะ จับคู่ค่ะ 52 53 57 เน้นเลยค่ะคุณผู้ชม 52 53 57 นี่ค่ะ เน้นเลยค่ะ เมื่อคืนฝันดีคักค่ะคุณผู้ชม 52 นี่ไหม ตอนแรกเน้นนี่ แต่เมื่อคืนนี่เขียนไว้ค่ะ 53 กับ 57 ก็มีอยู่ประมาณ 52 กับ 57 นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ฝันว่า 252 พะนะ อันนี้เลขฝันเด้อค่ะคุณผู้ชม ฝันว่าอันเหมือนกับเอาบ้านเลขที่มาให้สินะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ 252 คิดมากเรื่องบ้านมั้ง ย้ายบ้านเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็เลยฝัน 252 ว่าซั่น เอาค่ะคุณผู้ชม 52 53 57 ค่ะ ส่วน 7 ก็มี 72 70 78 ค่ะคุณผู้ชม เดินดีมาหลายงวดแล้วเด้อค่ะคุณผู้ชม ยังบ่หลุดอยู่ค่ะของแอดจินนะคะ ของแอดจินเดินดียาวมากค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวสรุปของวันพุธตอนแลงเนาะค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะสรุปของวัน เอ้ย ไม่ใช่ ของที่ผ่านๆ มาค่ะคุณผู้ชม ของที่ผ่านมาหลายๆ งวดนะคะ ของแอดจินเด่นเดินดีก็เข้ามาตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เห็นปะคะ ของวันที่ 6 เนาะค่ะ อันนี้ของวันที่ 4 กับเข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชม ของวันที่ 4 กับเข้านะคะ ก็ยังไม่หลุดอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ของวันที่ 4 ก็เข้าเหมือนกัน เข้า 2 เนี่ย ผลออก 26 นะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม ของแอดจินไปตามเด่นเดินดีค่ะ เพราะว่าเด่นเดินดี อัน 5 6 7 เนาะค่ะ 5 กับ 7 ก็ต้องมากับไปตามนี่แหละค่ะคุณผู้ชม สูตรเดียวกันนะคะ อันสองสูตรค่ะคุณผู้ชม มันมาชนกันนะคะ แล้วก็งวดนี้ก็ตามนี้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าบ่เข้าก็ขออภัยค่ะ ของหนุ่มภูพานนะคะ หนุ่มภูพานงวดที่ผ่านมาเข้า 1 ค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเข้า 1 งวดนี้นะคะ 5 8 9 7 ค่ะ 5 กับ 7 ตรงกันกับของแอดจินค่ะคุณผู้ชม 5 กับ 7 ตรงกันอยู่นะคะ นี่ 5 กับ 7 ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยมาตรงกันเลยนะคะ เทียบให้เบิ่งค่ะคุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทางค่ะคุณผู้ชม เทียบให้ดูก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมจะได้มีความมั่นใจหลายขึ้นเนาะค่ะ ที่เห็นแนวทางนะคะคุณผู้ชม จับคู่ค่ะคุณผู้ชม 59 87 จับคู่ให้ค่ะ 59 79 85 70 ค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของหนุ่มภูพานค่ะ เอฟซีที่ติดตามของหนุ่มภูพานอยู่ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณแทนหนุ่มภูพานค่ะ ที่ติดตามเพิ่นก็พยายามบ่อยากให้หลุดค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าหลุดก็ขออภัยนะคะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ เว้าอีกก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ของยายนางตำลาวค่ะคุณผู้ชม ยายนางตำลาวงวดที่ผ่านมาหลุดไปค่ะ งวดนี้ให้ 5 กับ 3 นะคะ 5 กับ 3 เป็นตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม 5 กับ 3 เป็นตัววิ่ง มี 51 53 57 ค่ะ 31 36 38 นะคะคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ไปเที่ยวลาวพัฒนากับของแอดจินนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนา เป็นกำลังใจให้กับจินตนามาตลอดนะคะ 2 ปีกว่าแล้วค่ะ คุณผู้ชม จะ 2 ปีแล้วนะคะ เฮ็ดแนวทางมาค่ะ คุณผู้ชม ยังไม่มีรายได้อะไรเลยนะคะ ก็สู้ต่อไปค่ะ คุณผู้ชม ไม่หยุดไม่ยั้ง สู้ต่อไปค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับจินตนามาตลอดนี่ มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงทุกท่าน โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ